ที่เทศบาลนครขอนแก่นนะคะก็ได้เดินหน้าปรับโฉมบขส.เก่าค่ะเป็นตลาดคนเมืองให้บริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดโชว์อัตลักษณ์ชุมชนเมืองของดีของเด่นที่ทุกคนต้องแวะค่ะยกโมเดลสตรีทฟู้ดชื่อดังนะคะเยาวราชจตุจักรมาไว้ที่ขอนแก่นค่ะ ที่สำนักงานเทศบาลนครขอนแก่นนายธีรศักดิ์ทีขายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นก็ได้บอกว่าขณะนี้นะคะคณะทำงานร่วมทุกฝ่ายค่ะได้กำหนดแผนแม่บทและก็เร่งรัดการดำเนินงานให้ถูกต้องตามระเบียบและก็ขั้นตอนต่างๆทั้งหมดค่ะในการที่จะพัฒนาสถานีขนส่งผู้โดยสารขอนแก่นแห่งที่ 1 หรือว่าบขส.นะคะในการที่จะพัฒนาให้เป็นพื้นที่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองเพื่อให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจแห่งใหม่ของจังหวัดค่ะด้วยการจัดการพื้นที่ให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดควบคู่กับการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมคุณภาพชีวิตรวมทั้งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานในระดับชุมชนให้มีความเข้มแข็งด้วยค่ะ
ค่ะโดยที่ประชุมนะคะรวมระหว่างคณะทำงานร่วมทุกฝ่ายกับประชาชนในพื้นที่ค่ะเบื้องต้นก็ได้ข้อยุติแล้วว่าจะทำตลาดที่มีความหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นฟู้ดสตรีทสไตล์เยาวราชนะคะตลาดนัดจตุจักรเป็นการรวมของเด่นของดีเมืองขอนแก่นค่ะไว้ด้วยกันด้วยการบริหารจัดการพื้นที่ที่น่าเดินน่าช็อปค่ะแล้วก็คงอัตลักษณ์ของเมืองขอนแก่นที่สามารถให้บริการได้ทั้ง7วันตลอด24ชั่วโมงโดยในเบื้องต้นนะคะก็ได้มีการเสนอรูปแบบของการแบ่งกลุ่มพื้นที่เริ่มจากการอยากให้มีรถโดยสารสถานีขนส่งกลับมาแบบเดิมแล้วก็อยากให้ทางเทศบาลนครขอนแก่นนะคะเข้ามาจัดสรรพื้นที่ต้องการพื้นที่สีเขียวพื้นที่พักผ่อนร้านคาเฟ่ค่ะไฟฟ้าแสงสว่างความปลอดภัยพื้นที่กิจกรรมการดูแลความสะอาดการบริหารจัดการที่ดีระบบสาธารณูปโภคค่ะพื้นที่ที่เป็นเอกลักษณ์และพื้นที่สร้างสรรค์ซึ่งขณะนี้นะคะทางเทศบาลก็ได้ทำหนังสือไปยังธนารักษ์ค่ะเพื่อดำเนินการให้เป็นตลาดประชารัฐค่ะไปฟังเสียงท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นค่ะ
พูดคุยกันว่าพื้นที่ที่เป็นอยู่เนี่ยเราจะดำเนินการกันอย่างไร ความประสงค์ผู้เดือดร้อนก็คืออยากจะให้ฟื้นตัวกลับมาเร็วที่สุดเพื่อให้เขาได้ค้าขาย นั้นถ้าเร็วที่สุดในความรู้สึกก็คือได้มีการได้ข้อยุติว่าเราควรจะทำเป็นตลาด แต่ไม่ใช่ตลาดในรูปแบบทั่วๆไป ไม่ใช่ตลาดเปียก ไม่ใช่ตลาด แบบที่เป็นตลาดเปียกทั่วๆไป ตลาดสดมันไม่ใช่ แต่พูดถึงเป็นประมาณตลาดที่มีหลากหลายรูปแบบที่รวมไว้ด้วยกัน แนวคิดก็คือเช่น มีรูปแบบของตลาดนัดจตุจักร มีสตรีทฟู้ดแบบเยาวราชถูกไหมฮะ มีการขายสัตว์เลี้ยง มีการขายต้นไม้ แล้วก็มีรูปแบบใหม่ๆที่ปัจจุบันเนี่ยเขากำลังเป็นที่แพร่หลาย เอามารวมประยุกต์กัน เป้าหมายก็คือทำอย่างไรจะขายได้ตลอด 7 วัน 24 ชั่วโมง นี่คือหลักการที่มีการพูดคุย แล้วก็มีการวางรูปแบบแผนผังเอาไว้
เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ